สวัสดีครับ ครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม หลังจากตัดหญ้าเสร็จก็มากรีดยางครับผม มาเบิ่งนำกันครับผม เอา ลองดู เอ้ย พักไว้กี่วันละ 2 วันเนาะ
3 วันแล้ว
3 วัน อื้อหือ เบิ่งครับผม มาครับผม มาดูหน้าข้างหลังครับผม โอ้ ปวกไหมครับผม เบิ่งพู้นนะ เบ้ย หลายคักครับผม ลูบออกกัน หันละ ลองเบิ่งดู เบ้ย คือบ่ไหลจ้ะ
มันไหลช้าหน่อย
บ่ เอา ไหลแล้วครับผม ไหลแล้ว ไหลแล้ว พักมาประมาณ 3 วันครับผม ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จครับผมเนาะ ค่อยมากรีด มาครับผม มาอีกต้นหนึ่งครับผม มา จกออกก่อน นั่นแหละ มาเบิ้งครับผม บาดนี้ เบิ้ง เบ้ย อากาศก็
เย็นแล้ว
อากาศก็เย็นแล้วครับผม ครึ้มๆ เย็นๆ แล้วสักหน่อยครับผมเนาะ ประมาณบ่าย 3 4 โมงครับผม ประมาณนี้ ตอนนี้เวลาประมาณนี้ครับผม ก็อากาศกำลังดีครับผม อย่างนี้ครับผม ไป มาครับผม เจอกันต้นนี้ครับผม คราวนี้ต้นหน้าเถียงเลยครับผม ลองเบิ้ง เอ้ย ได้การครับผม ลอกออกก่อนครับผม ลอกออกก่อน ระวังมีดเด้อ ลอกอะ จกไหม จกออก นั่นแหละ
ยัดเลย
ยางแข็งดีมากครับผม เฮ้ย ได้การ ได้การ คุณนะ เฮ้ย สุดยอด สุดยอดครับผม มา ตอนนี้ลอกเหมือนเดิม มาครับผม คุณนะ ยางหน้าหนาวส่วนมากเดี๋ยวนี้ เขาไม่ค่อยทายาแล้วนะครับนะ ถ้าทายาไปยางมันจะกั้นครับผมเนาะ <coughs> ยางมันจะหยุดครับผม เขาเรียกนะครับเนาะ ยางสิบ่ออกประมาณนั้นแหละครับผม เอา ครับผม ต้นนี้ต้นสุดท้ายครับผม ต้นสุดท้ายท้ายสุดครับผม ใส่ลองเบิ่งเนาะ อ่ะ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ